ข่าวแรกวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวเศร้าค่ะ กับการจากไปของศิลปินชั้นครู เจ้าของผลงาน เจ้าของผลงานนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของนามปากกาทมยันตีค่ะ ที่ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบในวัย แปดสิบห้า ปีค่ะ สร้างความเสียใจให้กับคนในวงการบันเทิงและวงการวรรณกรรมอย่างมากนะคะ หลังคุณหญิงวิมล ศิริไพบูลย์เจ้าของนามปากกาทมยันตี ศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้จากไปอย่างสงบในวัย แปดสิบห้า ปีที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยทมยันตีเป็นนักประพันธ์นวนิยายชาวไทยที่มีผลงานโด่งดัง และถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์หลายเรื่องนะคะ เช่นคู่กรรม ทวิภพ ล่า พิศวาส ดั่งดวงหฤทัย เลือดขัตติยา ใบไม้ที่ปลิดปลิว และอีกมากมายค่ะ ล่าสุดนะคะ เหล่าคนในวงการบันเทิงที่เคยได้ร่วมงานและชื่นชอบผลงานก็ได้ร่วมโพสต์ไว้อาลัยต่อการจากไปของนักเขียนระดับตำนานทมยันตี อาทินักแสดงสาวคุณกวางกมลชนก ที่เคยสวมบทบาทนางเอกละคร คู่กรรม ค่าของคน หัวใจเถื่อน และครอบครัวหัวป่าค่ะ ก็ได้เผยความรู้สึกพร้อมกับแสดงความเสียใจกับครอบครัวและญาติมิตรของท่านนะคะ เช่นเดียวกับคุณนกสินใจ คุณนัทมีเรีย คุณหนุ่มอรรถพร คุณเกลือกิติ คุณนุสบาปูนกัน คุณโออนุชิต รวมถึงผู้กำกับละครดังนะคะ คุณสันศรีแก้วหล่อ ก็ต่างออกมาโพสต์ขอบคุณและอาลัยต่อการจากไปของทมยันตี ซึ่งก็ยังคงเหลือผลงานทรงคุณค่าไว้ในความทรงจำตลอดไปนะคะ ส่วนกำหนดพิธีทางศาสนาของทมยันตีนั้น ทางครอบครัวขอความเป็นส่วนตัวค่ะ หากมีอะไรอัปเดตก็จะมาแจ้งให้ได้ทราบกันต่อไปค่ะ ทางรายการของเราต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะคะ